นี่งานก็เลิกหมดแล้ว อันนี้ออฟฟิศแล้วนะ จึ๊ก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  music จะถ่ายข้างบนนี้ไหมใช่ไหม ทำไมกล้องนี้หน้าฉันบวมวะ เมื่อกี้นวดหน้ามา หน้าบวมเขียว <laughs> นี่คือมันอาจจะรกนิดนึง อันนี้คืองานเพิ่งเสร็จงานเพิ่งเลิกดูสวนสวยไหมจ้าสวน มีงานตรงนี้ เรากำลังจะขึ้นรถ นี่ สองเสีย แล้วก็อุตส่าห์เนาะนี่สองเสียเหนื่อยไหมคะ <laughs> ไม่หนูลงแฟนเพจนะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมสองเสียอันนี้สองเสียสองคนเสียสองคนที่กำลังจะ ลูกเสียเสียเป็นเสียโอ้โห น้อยใจจ้ะเป็นลูกน้องไอ้นี่เสียเพื่อนรักเลยเนี่ย ไม่แหม เหนื่อยสู้ๆสู้ๆก่อนโอ้โหน่าเกลียดอีกแล้ว <laughs> สู้ๆสู้ๆสู้ สู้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 โอ้สู้ๆทั้งคู่โอเค